พอดีว่า อะตอมมีเรื่องอยากจะบอกแม่ครับ ก่อนไปกรุงเทพ
มีอะไรตอม
คือ อะตอมคบกับกองทัพอะแม่ แม่ไม่โกรธอะตอมใช่ไหมอะ
ขอบใจนะตอม แม่นึกว่า ตอมจะไม่กล้าบอกแม่ซะละ ตอม แม่กลัว แม่ไม่อยากเป็นคนสุดท้ายในโลกที่ตอมมาบอก แม่อยากเป็นแม่ที่ตอมเดินเข้ามาบอกได้ทุกเรื่องเหมือนทุกที
อะตอมกลัวแม่ กลัวแม่โกรธอะตอมอะ กลัวแม่ไม่โอเคกับสิ่งที่อะตอมเป็นอะ โกรธอะตอมนะ
ตอม แม่โอเคนะ แม่โอเคทุกอย่างที่ตอมเลือก ความสุขของตอมอะก็คือความสุขของแม่ ขอบใจนะตอม ที่ยอมให้แม่ได้รู้ ว่าตอมมีความสุข
จะลบให้หายไปต้องลบเท่าไรไม่หายเลย